สวัสดีครับทุกท่าน TTpremiumcar วันนี้จะพามาพบกับรถยนต์นั่งอเนกประสงค์รุ่นล่าสุดของทางค่าย BMW นั่นก็คือ bmw iX3 M Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เราจะพามาชมดีไซน์รอบคันของ bmw iX3 M Sport คันนี้นะครับ เริ่มจากด้านหน้าจะเป็นชุดกระจังหน้าสีดำครับ กันชนหน้าพร้อมลิ้นหน้าที่สวยงามลงตัวให้อารมณ์สปอร์ตดุดัน และควบคู่กับหลักแอโรไดนามิกด้วยนั่นเองครับ ด้านข้างของตัวรถบริเวณบังโคลนหน้าซ้ายขวาจะมีช่องระบายอากาศพร้อมโลโก้ M Sport บันไดข้างยังคงความเป็นรถ เอส ยู วี ซึ่งออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้จริง ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆครับ ล้อแม็กลาย M Aerodynamic ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ดีไซน์ล้ำสมัยสุดๆในส่วนของใต้ฝากระโปรงหน้าที่อาจจะดูแปลกตาไปนั่นก็คือเจ้า bmw iX3 จะออกแบบให้เป็นช่องเก็บของแทนที่จะเป็นเครื่องยนต์ครับ จากที่เห็นก็ให้ความรู้สึกที่เรียบร้อยดูดีมากๆครับ ภายในโดดเด่นด้วยคอนโซลและหน้าจอแสดงผลที่มีดีไซน์สปอร์ตสุดหรูหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที เบาะนั่งสีน้ำตาลนั่งสบาย หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง ช่วยให้ผู้โดยสารเกิดความสบายมากยิ่งขึ้น เครื่องเสียงของเจ้า BMW iX3 คันนี้ให้มาเป็นเครื่องเสียงของ Harman Kardon ที่ให้พลังเสียงที่นุ่มฟังสบายมากๆครับ แผงประตูด้านในตกแต่งด้วยลายเคฟล่า บอกได้เลยว่าได้อารมณ์สปอร์ตแบบจัดเต็มมากๆครับ ในส่วนของขุมพลัง BMW iX3 M Sport สองพันยี่สิบสอง คันนี้ ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ หกจุดแปด วินาที การชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร สำหรับ บี เอ็ม iX3 M Sport สองพันยี่สิบสอง คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร และ Warranty ยังเหลือถึงเดือน สาม สองพันยี่สิบแปด โดยคันนี้มีราคาพิเศษเพียง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และด้วยเงื่อนไขนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ช่องทางด้านหน้านี้เลยครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องทางของพวกเรา TTpremiumcar ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ